สวัสดีค่ะ ดิฉันเรืออากาศตรีหญิงกิตสมนเนตรสว่าง ผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RTARF Weekly Digest รายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารประจำสัปดาห์มาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกอุกฤษบุญตานนท์ รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ร่วมคณะนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ในการต้อนรับนายปราโบโว สุบียันโต ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ณ ทำเนียบรัฐบาล และเมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคม พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เยี่ยมชมการจัดแสดงนิทรรศการยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือประชาชน การบรรเทาสาธารณภัย และการพัฒนาประเทศของกระทรวงกลาโหม ณ ทำเนียบรัฐบาล และข่าวต่อไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พลเรือเอกเสนอเงินสลุง รองเสนาธิการทหาร และมิสเตอร์เดวิดโทมัส อัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย ร่วมเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกผสม Pentagold สองพันยี่สิบห้า ณ โรงเรียนบ้านจันทเขม อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี เมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ตรวจเยี่ยมการฝึกผสมเอราวัณไทรเดนต์ หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมสามเหล่าทัพ และตำรวจในการต่อต้านภัยคุกคามตามแนวชายแดนบกทะเล ในพื้นที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม กองบัญชาการกองทัพไทย จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรักษ์ พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธาน ณ กองบัญชาการกองทัพไทย ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร และในวันเดียวกัน พลเอกอุกฤษบุญตานนท์ รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด เดินทางมาเปิดอาคารศูนย์ฝึกตรวจค้นและทำลายทุ่นระเบิด ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหาร กองบัญชาการกองทัพไทยและพิธีเปิดศูนย์ความเป็นเลิศด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ณ กรมการทหารช่างค่ายภาณุรังสี จังหวัดราชบุรี และทั้งหมดนี้คือข่าวประจำสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่กับรายการ RTARF Weekly Digest สวัสดีค่ะ